สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมช่องสวัสดิ์ ไชยลุน แฟนๆฮานอยมัดรวมวันนี้ครับ วันที่หนึ่ง เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีชุดเด่นดังนี้ครับ ตามที่เห็นนี่นะครับ เมื่อวานชุดเด่น เข้าไปรอบเดียวครับ เมื่อวานเข้ารอบ วี ครับ ห้าสาม นะครับ อย่าลืมนะครับ การเล่นทุก ทุกครั้งอย่าลืมไปกลับนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการดู นะครับ ต่อไปก็มาดูชุดรองครับ ชุดรอง ชุดรองก็มีดังนี้ครับ นี่คือชุดรองครับ วันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกเจ็ด เมื่อวานชุดรอง ปังครับเมื่อวานนี้ ชุดรองเข้าไปทั้งหมดสามรอบเมื่อวานนี้ รอบเฉพาะกิจเข้าบนล่าง นะครับ เข้าเก้าแปดกับเจ็ดหก รอบพิเศษก็เข้าเจ็ดศูนย์ และก็รอบปกติเข้าศูนย์เก้านะครับ ลองลองเอาไปดูนะครับ เอาไปเทียบดูกับอาจารย์หลายๆอาจารย์ครับ วันนี้ก็ คงเอาไว้แค่นี้ครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ